มีดหลวงพ่อพัฒน์มีดีอะไร คนถึงอยากได้เยอะขนาดนี้ไปดูกันครับ นี่วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเสี่ยเกิดนครสวรรค์นะฮะต้องบอกว่าเป็นน้องชายอีกคนหนึ่งก็แล้วกันนะ
ครับ สวัสดีครับ
ที่เขาบอกว่าเป็นนักสะสมตัวยง เป็นนักไลฟ์สดเบอร์หนึ่งเป็นนักขายรถเบอร์หนึ่งแต่เอาเป็นว่าเป็นพี่น้องกันมานานมากเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็ต้องบอกว่าตั้งแต่วินาทีแรกผมได้รู้จักหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยก็เพราะผู้ชายคนนี้
ครับ ครับ
ผู้ชายคนนี้พาเข้ามากราบหลวงพ่อได้รู้จักหลวงพ่อในเขาเรียกว่าบอกเป็นพระที่แบบโอ้โหแบบเมตตามากก็แล้วกันอ่าบอกอย่างนี้ก็แล้วกันเอาว่าอันนั้นเป็นเรื่องอดีตแล้วกัน
เมตตามากๆครับ
แต่วันนี้เนี่ยวันนี้โยรัชดามาถึงที่เนี่ย
ครับ
ไม่พลาดแน่นอน ขอชมของดีของเสี่ยเกิดนครสวรรค์ที่เขาเรียกว่าสะสมไว้
ครับ
นั่นก็คือมีดครับ
โอ้
โอ้โหหลายขนาดมากเลย เสี่ยเกิด
ครับ
อยากรู้จริงๆ แล้วมีคนถามเยอะเลย มีไว้ทำอะไรเนี่ยมีดเนี่ย
ไม่รู้พี่
<laughs> อ่ามีไว้ทำอะไร
จริงๆผมชอบนะครับสะสมหลายๆคนชอบมีดนะครับหลวงพ่อเดิมแต่ว่ามีดหลวงพ่อเดิมนั้นราคาแพงหลายๆแสนก็เลยเราเราเกิดทันหลวงพ่อพัฒน์
ครับ คือเอาอย่างนี้ดีกว่า เราเช่าในวันที่มันไม่พระไม่ได้ดัง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็แบบว่าสร้างขึ้นมาเนี่ยเราในฐานะที่เรารักหลวงพ่อก็แล้วกัน
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเราก็เช่าเอาคิดอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ครับ
เราไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนี้ในในวันนั้นเราก็เช่าหมดเลย
ครับครับครับ ใช่เลยครับพี่โยครับ
อ่า
นะครับเล่มลุงเล่มเล็กนี่ผมเช่าห้านิ้วสามนิ้วเช่าหมดเลย
อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเลย
นะครับ
คนไทยเขาอยากรู้มากเลย
อืมอืม
พุทธคุณเนี่ย
ครับ
มีไว้เพื่ออะไร อ่า
ต้องบอกว่ามีดเนี่ยก็คือความเป็นมีดอ่ะจริงๆใช้เป็นมีดได้อยู่แล้วนะครับเราจะใช้อะไรก็ได้นะครับ
อ่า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  หั่นหมูได้ไหม
ไม่ควรครับอ่าไม่ควรแต่เขาเอาไปตัดสิ่งไม่ดี
ไม่ควรอ่ะ อ่า อ๋อตัดสิ่งไม่ดี
อ่าสิ่งไม่ดีตัดของไม่ดีแล้วถ้าไว้ที่บ้านมันจะดีสมมติว่าใครโดนของเนี่ยเขาจะเอามีดมาทำอย่างเงี้ยพี่โยโดนของใช่ไหมอ่าให้
อ่าอ่าอ่า อ่า
อ่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์หมดเสนียดจันไรอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่คมนะอันนี้ไม่คมนะ
อ่าครับประมาณนี้
ถ้าคมเลือดออกไปแล้ว
พี่โย แต่ถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ยเวลาอ่าเขาให้มีดไปอย่างเล่มนี้นะครับเป็นคนที่อ่าขี่ช้างเข้าป่าก็จะไว้ฟันหนามได้
อ่า อ๋อ
และกลางคืนเนี่ยเขาจะเอามีดเนี่ยนะครับถ้าดึงออกมาเนี่ยก็จะเอานะครับรอบเราเขานอนตรงไหนเขาจะพันรอบ
การพูดผีปีศาจอ๋อ
เพื่อไม่ให้พูดผีปีศาจ กัน งูกันสิ่งมีพิษอะไรได้หมดนะครับหรือถ้าเจอไม่ใช่แค่กันก็ใช้ป้องกันตัวเองได้ด้วย
อ๋อ เป็นมีดหมออาคมพกเข้าป่าก็ปลอดภัยนะมีมีอาวุธปกป้องตัว
ครับ ใช่ ปัจจุบันอยู่ในบ้านเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอุ่นใจ
อ่า
รู้สึกว่าอุ่นใจว่ามีมีดอาคมของหลวงหลวงพ่อพัฒน์
อ่า
นะครับอยู่ในบ้านเราใครคนรักมีคนเกลียดมีอ่าของไม่ดีเข้าบ้านมันกันได้
อ่า คนเกียรติมี อ๋อกันได้
ผมมีความเชื่อว่าอย่างนั้นอ่าเป็นความเชื่ออย่างนั้น
อ่าเพราะนั้นเอฟ ซี นะครับเขาเรียกว่าพุทธคุณในเรื่องของการเก็บมีดเนี่ยก็คือป้องกันนะครับสิ่งไม่ดีเข้าบ้าน
ครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับเพราะสิ่งนี้เป็นของ มีอาคมมีเขาเรียกมีวิชาครูบาอาจารย์ทำให้นะครับเพื่อปกป้องสิ่งไม่ดี
ครับ ครับครับ อืม
เพราะบางคนเนาะก็ไม่ได้รักเราทุกคนนะแต่มีคนเกลียดแล้วก็อาจจะของไม่ดีใส่เราอันนี้ก็จะกันได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ ก็ได้ครับแต่ถ้าเจอโจรตัวเป็นๆมาเนี่ย
อ่า อ่าชักมาก่อน
ผม ผมว่ากันได้เนี่ยเล่มนี้กันได้กันได้แน่นอน
กันได้นะ โอ้โห ก็วิ่งเหมือนกันนะ
กันได้แน่นอนนะครับกันได้แน่นอนก็จริงๆมันเป็นความอุ่นใจเป็นความสบายใจและที่สำคัญเป็นสิ่งที่ระลึกถึงครูบาอาจารย์
อ่า